ค่ะสวัสดีค่ะ Ladda pa tour วันนี้นะคะ จะพามาชมท่าเรือเดอวิกา ของเอ่อพอสกืนนอร์เวย์ค่ะ เพราะวันนี้เรามา ถ่ายรูปเรือของลูกค้านะคะ ก็เลยเก็บวิวสวยๆมาฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมวิวสวยๆนะคะ
Ja, for nå får jeg nøye med.
นี่ค่ะเป็นเรือที่ลำที่เรามาทำงานก็คือเขาที่จะต้องทำผ้าใบเรือลำใหม่นะคะ เราจะถามว่า เรือลุงเขาก็ลำใหญ่อยู่พอสมควร
Skal vi se, men
เรือลุงลำใหญ่อยู่พอสมควรก็คงจะ
så må vi ta den
På toppen.
På toppen.
Der satte jeg bare et mål.
นี่ค่ะ เรือแกลำใหญ่เหมือนกัน อยู่ท่าเรือ
trettifem fra røret og bort til
ใหญ่ไปโน่นเลยค่ะ
og tretti derfra og bort.
นี่เลยค่ะ
På, de, på begge sider.
มีห้องนอนด้วยเหมือนกัน
Men jeg, den er bare bra, men hvis du ser
ฮัลโหล ฮัลโหล Hi เจ้าของเรือค่ะ เออเห็นนะคะ Hva koster for båten นะ
For den henger jeg oppe.
อ๋อก็จะทำข้างบนด้วย
Da målte jeg bare
ต้องทำข้างบนด้วย
Sånn cirka på røret.
ก่อนที่จะ
Og fra
ต้องวัดก่อนนะคะนี่เจ้าของเขาช่วยด้วยคนนี้ก็เจ้าของก็ใจดีค่ะ มีเจ้าของช่วยด้วย
Da får du Da skal jeg
Hva koster for båt det? Fin båt da.
Ja, min, min båt, ja.
Ja, hva koster?
Spør om det koster mye.
Hva koster?
Hva koster? Ja.
ni hundre og femti tusen.
Ni hundre og femti tusen. Hva koster ไทยบาทหลังไหน
Ja, det er eh, tre million.
ประมาณสามล้านบาทไทยค่ะลำเนี้ย ขนาดลำน้อยๆนะคะเนี่ย Fin båt จ้ะ Fin อยู่
Om
เห็นไหมคะเรือ ขนาดลำไม่ใหญ่เท่าที่เราไปทำนี่ค่ะมันมีห้องนอนตรงนี้ไงคะ นี่มีห้องนอนนี่ห้องนอนมาทางนี้ค่ะยังข้างหน้านี่ เห็นไหมคะ
Den henger bare over.
ราคาเรือไม่ถูกเลยนี่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาชมข้างในด้วยนะคะ
ทำข้างบนก็แกจะต้องติดไอ้นั่นไว้ก่อนติดแปะๆไว้ก็แล้วก็ ถ่ายรูปโดรนอีกทีหนึ่งค่ะ ต้อง mark ไว้ก่อน mark เป็นจุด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 นะคะ เรือลำใหญ่ค่ะ เรือเยอะแยะมากมายเลย ลำนี้ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆตรงนี้ จะเห็นทางนี้ว่าใหญ่ขนาดไหน นี่ค่ะ ดูลำนี้ยิ่งใหญ่มาก อ๋อ มันเป็นเรือ เป็นเรือใบค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเรือใบเสากระโดงสูง ไปนู่นเลยสูงมากสูงมาก ข้ามสะพานถึงต้อง เปิดสะพานให้เขาไงคะ เวลาลอดใต้สะพานที่เมือง ลำนี้ยิ่งแพงมากค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้หลายล้านเลยเนี่ยเรือใบลำเนี้ย มีแต่คนรวยค่ะเมืองนี้เขาซื้อเรือ เวลาออกทีเขาก็ไปเป็นหลายวันเลยอะ่ะ เป็นสิบวันสิบห้าวัน จอดเรือนอนนะคะ นี่ก็เรือใบค่ะ เรือใบจะมีเสาสูงสูง เรือใบเรือใบสามลำตรงนี้ นั่นก็เรือใบค่ะ นี่เรือใบ นี่เรือธรรมดา เรือใบฝั่งโน้
Ja,
น
du kommer det overalt.
รอชมนะคะ อาทิตย์หน้าพาออกเรือไปตกปลากลางทะเลค่ะ
ใหญ่จริงค่ะอันนี้เขาออกเรือไปค่ะเหลือแต่ที่จอด
Skulle ha noe større når jeg kjøpte den.
ออกเรือซัมเมอร์ก็จะออกเรือ วันนี้ยิ่งอากาศดีค่ะ ออกไปหลายลำเลยค่ะ วันนี้อากาศดี
Og vi er bare to stykker.
ช่องจอดเรือสี่หมื่นโครนค่ะ
ลำใหญ่มากเรือลำนี้
Det står en to nitti Hjalmar.
ปัญหาของเรือลำนี้ก็คือมันอยู่ใกล้เรือใบค่ะ เราโดรนใช้โดรนบินไม่ได้ ก็เลยให้แกย้ายเรือออกมาตรงข้ามอีกฝั่งนะคะ ให้แกย้ายเรือมา แต่ละที่จะมีปัญหาไม่เหมือนกันค่ะ เจ้าของเขาก็ใจดีค่ะ เขาย้ายให้ค่ะ เห็นไหม นี่เขาย้ายเรือเข้ามาให้ ย้ายเรือมาอีกฝั่งหนึ่งของท่าเรือนี่เหมือนกัน นี่ก็ย้ายเข้ามาให้ค่ะ เพื่อที่จะได้บินโดรนได้สะดวก ไม่ติดเสา เอ่อ นั่น ไม่ติดเสาเรือใบนะคะ ข้างๆ ค่ะ แกถอยเข้ามาให้แล้ว
Passe størrelse.
ได้เจ้าของเขาใจดีค่ะ เขาบริการให้ทุกอย่างเห็นไหมคะ ช่องนิดเดียวแกก็ถอยเข้ามาได้ ช่องละสี่หมื่นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เจ้าของใจดี นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีลมค่ะ อ่า ต้องถอยเข้ามาให้ ช่องนิดเดียว
คลิปนี้เป็นการถ่ายรูปเรือด้วยโดรนค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ โดรนแกขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะ ทีนี้มาด้านนี้ไม่มีปัญหาแล้วสามารถวิ่งรอบ อ่า วนๆรอบเรือได้นะคะ เสียงโดรนเห็นไหม โดรนขึ้นแล้วนะคะ การทำงานของแก มีบริษัทเดียวนะคะ โยฮันเซนเบดิบเซอร์วิสนี่ค่ะ ที่ถ่ายรูปด้วยโดรน คนอื่นเขายังเอาผ้าใบเก่าไปทาบอยู่นะคะ
เพื่อนแกมาชมการถ่ายรูปด้วยค่ะ
Han går ifra.
แกจะวนมารอบเรือค่ะ เห็นปะ ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเสียงดัง วนมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะวนไปรอบเรือค่ะ วนมาเรื่อยๆค่ะ ถ่ายทุกจุด วนมารอบเรือนะคะ ต้องวนมารอบเรือนี่
โดรนแกตกน้ำไปลำหนึ่งแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ วนมารอบเรือ วนวนมารอบเรือ นี่ค่ะ วนมารอบเรือนะคะ วนไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ
Og så kommer regnet, så, så slår regnet på utsida, så gjør det ingenting.
วนไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ
Og hvis du, hvis du legger det fint på utsida, så slår regnet rett på.
วนมาทางนี้แล้วค่ะ
Men da er det bare det innvendige, da er det bare det innvendige bevegelsen.
ทางนี้แล้ว นี่ ก็จะถ่ายวนไปรอบๆเรือ
Det er på fiskene som er litt
วนทางนี้แล้วค่ะ
Så du bruker alle penga på motor og båt og og sånn, så skal du ha det rene og
Ja.
ถ้าข้างบนหน่อยก็จะต้องเอาโดรนขึ้นไปสูงหน่อยนะคะ
Så sa jeg hvis du får
บินขึ้นสูงหน่อยแล้วก็ถ่ายลงมาตรงกลางเรือ
Ja. Og så påpeker det sånn, så er det sånn.
นี่ค่ะ บินรอบเรือรอบเรือมาเรื่อยๆ ง่ายกว่าเอาอันเก่า เอาอันเก่ามาทาบเยอะเลยค่ะ แล้วก็เอาไปตัดเหมือนที่ตัดที่เคยทำให้ดูไปแล้วคลิปก่อนนะคะ หลังจากนี่ก็ไปลงโปรแกรมหลังจากทำถ่ายรูปเสร็จก็ไปลงโปรแกรม แล้วก็เอาโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ไปตัด ผ้าใบเรือค่ะ แล้วก็มาเย็บนะคะ หลายขั้นตอนอยู่ แต่ก็ไม่ยากนักถ้าคนชอบคนใจรักก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ พอถ่ายครบทุกด้านแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการถ่ายรูปมาเพื่อที่จะทำผ้าใบเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาชมชั้นบนสุดของเขานะคะ บนสุดเลย ก็คือนี่เลยค่ะ คือเรือลำนี้เขาสามารถที่จะขับได้สอง สองพวงมาลัยนะคะ ข้างบนหนึ่งและข้างล่างหนึ่งนี่ข้างบนค่ะ ข้างบนพวงมาลัยข้างบน พวงมาลัยข้างบนนี้จะสามารถเห็นวิวสวยงามมากนะคะ ขับไปก็ดูวิวสวยๆตามข้างทางไปอย่างนี้ค่ะ พวงมาลัยข้างบนนั่งหนึ่งแล้วก็มีคนนั่งได้อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้เลยค่ะ นั่งข้างบนได้อีกเยอะเลยค่ะ เรือลำนี้ถึงแพงไงคะ หลังจากที่เขากลับมาแล้วเขาก็จะต้องทำที่ครอบไว้ก็คือเขาทำผ้าใบเรือนี่แหละค่ะ ทำหลังคาคลุมไว้ซึ่งเราวันนี้เราก็จะทำด้วย จุดแดงๆนั่นที่แกถ่ายรูปค่ะถ่ายเอ้ยที่แก mark ไว้ mark mark ไว้สำหรับถ่ายรูปโดยใช้โดรนนะคะ นี่ค่ะลำใหญ่จริง พวงมาลัยมีสองทางสองอันนะคะ เรือนอร์เวย์ค่ะ นี่เป็นข้างในของเรือแกนะคะ แกบอกว่าวันนี้รกหน่อย ก็ให้เห็นเฉยๆว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนี่ค่ะ มีตู้ไมโครเวฟสามารถทำกับข้าวได้เลย คือไปหลายวันก็ทำได้เลยนะคะ มีตู้เย็นน้อยนู่นตู้เย็นน้อยนู่น แล้วก็ช่องใส่อาหารถ้วยจานอะไรของแกมีครบหมดนะคะ คือสามารถเหมือนบ้านเลยค่ะ เหมือนกับบ้านเลย นี่เป็นโซฟานั่งรับแขก โซฟารับแขกมีเก้าอี้ มีหน้า มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างเลย และนี่มี ทีวีด้วย ทีวีด้วย มีทีวีดูด้วย ก็คือ มีอินเทอร์เน็ต มีอะไรพร้อม คือถ้าออกข้างนอกนี่เขาสามารถ อยู่ได้เหมือนกับบ้านเลยค่ะ เหมือนบ้านลอยน้ำไปเลยค่ะ นี่ที่นั่งคนอีก เนี่ยค่ะ นี่ นี่พวงมาลัยอีกอันอยู่นี่ค่ะ พวงมาลัยสำหรับขับอยู่นี่ เห็นไหมคะ นี่พวงมาลัยอยู่นี่อีกอันหนึ่ง เท่ากับเรือลำนี้ขับได้สองอ่าสองพวงมาลัยบนกับล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนิดนึงขออนุญาตนะคะ แกให้แล้วล่ะค่ะ นี่เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนแก ห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็ห้องนอนใหญ่ค่ะ นอนได้หลายคนอยู่ เห็นไหมคะ มีห้องนอนใหญ่ มีกระจกด้วย มีห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่ทีเดียว แล้วก็นี่เป็นห้อง นี่ก็ห้องนอนสำหรับเด็กอีกค่ะ มีห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนได้นะคะ มีห้องนอนได้ค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำในเรือโอ้ห้องน้ำกว้างค่ะ ห้องน้ำในเรือนะคะ เห็นไหมคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ อาบน้ำตรงนี้ได้เลย ห้องน้ำในเรือ ห้องน้ำใหญ่นะคะ เนี่ย ถือว่าห้องน้ำใหญ่เลยค่ะลำนี้ ห้องน้ำใหญ่ทีเดียว นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ขึ้นไปชั้นที่เราลงมาเมื่อกี้ นี่ค่ะ มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ นี่ตู้เสื้อผ้าเขา ตู้เสื้อผ้าสองข้าง เห็นไหมคะลำใหญ่ค่ะลำใหญ่ ถึงแพงไงคะ เหมือนบ้านลอยน้ำไปได้เลยค่ะ เขาจอดพักได้ ตรงไหนก็จอดพัก ทีวีพร้อม อินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ
เพื่อนแกก็มีเรือเป็นบ้านเลยค่ะ อยู่ที่เรือเลย
นี่ค่ะ เห็นไหมมีไฟ อันนี้เป็นตรงข้างหลังสุดหลังท้ายเรือนะคะเนี่ย ท้ายเรือนี่ก็นั่งได้ เอาโต๊ะมาตั้งก็นั่งได้อีก นั่งรับรับลมไปได้ พวกนั่งข้างหลังก็ได้ ข้างบนก็ได้ ข้างหน้าก็ได้ นี่เป็นท้ายเรือ ท้ายเรือที่ว่ามันมันเรือใหญ่ค่ะ เรือลำใหญ่ เพราะฉะนั้นท้ายเรือจะปลอดภัย เห็นไหมคะ ลำใหญ่จริงค่ะ ลำนี้ใหญ่จริง เห็นไหมคะ สวยค่ะ สวยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Ladda pa tour นะคะ พามาถ่ายรูปเรือแล้วก็ชมวิวสวยๆของดาร์วิก้านี่ค่ะ อ่ายังไงก็ติชมเข้ามาได้นะคะ แล้วคอยกดติดตามด้วยจะพาไปชมที่สวยๆในนอร์เวย์นี่ต่อไปค่ะ Ladda pa tour ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ